สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราเลิกงานค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไป กลับบ้านไปซื้อข้าวสารค่ะ ข้าวสารหมด เราเลิกงานแล้ว ก็เรากลับบ้าน ตอนนี้อยู่ตรงโรงเรียนอยู่ก็กำลังจะออกรถค่ะ กำลังจะกลับ แต่เราต้องแวะซื้อของนิดนึง ข้าวสารเราหมดค่ะ อันนี้ก็พ่อแม่พี่น้องเขามารับลูกหลานกันที่โรงเรียนกัน รถก็สวนกันไปสวนกันมา นี่เราก็ให้เห็น วันนี้เราตั้งศูนย์โทรศัพท์ แดดดีดีค่ะ แต่หนาวมาก หนาว หนาวแบบสุดๆวันนี้ ตอนนี้ขับรถตอนนี้กำลังย้อนพระอาทิตย์นิดนึงค่ะ ย้อนแสงนิดนึงนะคะ ก็วันนี้วันพฤหัส พรุ่งนี้วันศุกร์ก็เป็นวันสุดสัปสุดท้ายของสัปดาห์ก็จะได้พักผ่อนเหนื่อยมากค่ะ ทำงาน งานเยอะ เก็บล้างค่ะ ตอนบ่ายเป็นงานเก็บล้าง ตอนบ่ายเป็นเสิร์ฟอาหารว่างนักเรียน แล้วก็เก็บล้าง งานมันเยอะค่ะ เป็นงานกระจุกกระจิก หม้อไหจาน ช้อน มีด ส้อม แก้ว สารพัด แล้วก็มีการเสิร์ฟ เสิร์ฟว่าอันโน้นหมด อันนี้หมด เราก็ต้องวิ่งเอา อะไรหมดก็ต้องวิ่งเอา เหนื่อย เพราะว่าเราทำแปดชั่วโมง แปดชั่วโมงเราก็ต้องวิ่งตลอด ก็คือว่าเร่งรีบ ไม่ได้ว่าวิ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นคำพูด แต่เราก็ต้องเร่งรีบเดินเอาของหยิบของให้เขา เขาจะเอานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป บวกกับ เราก็ต้องทำให้มันทันเวลากับเวลาที่ทำงาน จะเดินอ่อยๆ มันก็ไม่ได้ เราเป็นคนรับผิดชอบงานสูง มันก็เลยออกท่าทางเหมือนคนเร่งรีบแบบนั้นบ่ายวันนี้คนรถเยอะเนี่ย เนี่ยตรงนี้เป็นที่จอดรถเมล์รถก็เยอะ พอดีเราก็จะ ขากลับบ้านเดี๋ยวต้องแวะซื้อกับข้าวก่อน กับข้าวไม่ต้องซื้อหรอกมั้งซื้อแต่ ข้าวสารมันหมด เมื่อวานนี้ข้าวสารหมดก็เลย กินมักกะโรนีมันก็ไม่อิ่มท้องเมื่อตอนกลางวันนี้ มันไม่เหมือนกินข้าวข้าวมันหนักท้องเรามันเคยชินอ่ะนะ เรามันเคยชินมันก็เลยแบบ ต้องกินข้าวกินอะไรก็ไม่อิ่มเมื่อวานก็ กินมันฝรั่งตอนเย็นไปหน่อยนึงก็ไม่อิ่ม สุขภาพเราก็ต้องดูแลเนาะทำงานหนัก ทำงานหนักนะ